บงชมพูโบกสะบัดเต็มฮอลล์นะคะ ในช่วงโซโล่ของลิซ่านะคะ ในเพลงลลิสาและมันนี่สเตจนะคะ อือหือ ขนลุกแทนน้องเลยอะ ขนาดเราดูอยู่หน้าจอเรายังขนลุกและตื่นเต้นแทนเลย อ่า เห็นน้อง strong อยู่บนหน้าเวทีขนาดนี้นะคะ น้องใส่เต็มทุก stage แบบนี้นะคะ แต่เราว่าด้วยความที่เป็นเต้าลิสนะคะ ความที่มีความน่ารักตะมุตะมินะคะ เป็นความ เป็นความที่ อ่า คนที่เป็นเมนน้องจะต้องรู้จักว่าน้องเป็นยังไงนะคะ น้องมีความมั่นน้องสนุกอยู่บนเวทีใส่เต็มตลอดก็จริงนะ แต่เวลาน้องเป็นตัวเองน้องก็จะ อ่า คิคุอโนเนะน่ารัก ขี้เขินขี้อายนะคะ เอาจริงๆ วันนี้เราเก็บ ภาพ stage solo ในชิคาโกทั้ง Day วันและ Day ทู มาให้ชมนะคะ และจัดเปรียบเทียบระหว่างการโชว์หน้าด้านหน้าและด้านหลังของน้องนะคะ ความ performance เนี่ยคือมันสวยจริงๆนะ เรียกได้ง่ายว่าเอามาอวยนะคะ แต่ว่าอวยในหน้าที่นี้ก็คือเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่ามันไม่มีข้อติข้อเสียใดๆเลยนะคะ ในชิคาโกอะค่ะ เออ เนี่ยเราถึงพูดในคลิปที่แล้วว่า น้องตอน สองพันสิบเก้า น้องมาโชว์ใช่ปะ น้องมาโชว์น้อง โชว์ stage ตอนนั้นยังไม่มี stage solo น้องโชว์ stage Dance สวรรลาใช่ไหม ที่ดังไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งคลิปที่มียอดวิวสูงที่สุดใน stage นั้นนะคะ ก็จะมีของชิคาโกและที่ บี เค เค หรือ แบงคอกนะคะ กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเอามาพูดนะคะ เพราะว่าเรานึกถึงตอนนั้นนะคะ ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรนะคะ แต่มันเป็นความประทับใจส่วนตัวของเรา เพราะเราชอบ stage นั้นมากๆนะคะ อ่า เป็น stage solo ที่น้องยังไม่มีโซโล่เป็นของตัวเองนะคะ เราก็เลย อ่า รอชมนะคะว่ามาที่ชิคาโกน้องจะใส่เต็มแค่ไหน ที่จริง อ่า น้องก็ใส่เต็มมาทุก stage นะ เอาจริง แต่ว่าเรา อ่า ก็คืออย่างที่เราพูดนะคะ ว่ามันเป็นความประทับใจใน stage ชิคาโกของเรานะ จากที่น้องไม่มีโซโล่ น้องมีโซโล่แล้ว อ่า โซโล่ของน้อง น้องจะมาจัดเต็มขนาดไหนนะคะ แล้วน้องก็ อ่า จัดเต็มแล้วก็ทำมันได้ดีนะคะ ไม่มีทำให้ใครผิดหวังทั้งบลิงและลินลี่นะคะ perfect จริงๆเลยนะ อืม อ่า จบ อ่า stage solo ของน้องแล้ว เราก็เก็บคลิปนี้มาฝากนะคะ อ่า ตอน encore นะ อืม เจอเด็กขี้อ้อนหนึ่งคนนะคะ อ้อนจนทุกคนในฮอลล์กรี๊ดเสียงดังลั่นนะคะ กับความน่ารักของน้องนะ ยิ้มแก้มแตกกันไปตามระเบียบนะคะ ยิ้มแบบหุบไม่ลงกัน อ่า เลยทีเดียวนะคะ จากที่ดูคลิปนะ เสียงคือแบบ อื้อหือ ลิซ่า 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 แล้วพอน้องทำท่าน่ารักก็กรี๊ดกันนะคะ ลิซ่าเป็นคนที่สวยน่ารักเซ็กซี่ คือน้องจะมาลุคไหนได้หมดนะคะ แล้วเป็นคนที่ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากๆนะคะ อืม เซ็กซี่ เซ็กซี่ อยู่ดีๆก็น่ารักแล้ว ใครว่าไม่จริงก็มาเมนใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย